ครับท่านผู้ชม คู่ขวัญใหม่แห่งวงการลิเก คู่นี้ จับตาดูให้ดีครับทั้งการไล่รำ ท่วงท่า โอ้โห ไอ้สะบัดบ๊อบ
ดวงตาดวงใจ
สายวาครับ
ควันหรือไทย สุดที่รักพี่
อืมอืมอืม
อุ้ยตีเล็กๆมึงตีเจ็บเหมือนกันนะ
กูตั้งใจ
อ่ะแล้วมึงตีกูแตกมึงจะแดกไงนะ
มึงทำพวกกูแตกทำเพื่อ
ฉันทำเหรอ
ของโปรดด้วยนะครับ
เขาให้กูมาในตั้น มึ
ก็ฉันไม่ได้
งต้องถึงน้ำใจเขาไหมเขาให้กูอะ
ทำ
แล้วมึงทำให้กู กินยังไง
แตกอีกแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหม มึงไม่ทำไมมันเหมือนเดิมเลยนะ
กูจะทำยังไงอะ
มึงไม่ให้มันเป็นแผ่นเหมือนเดิมนะเขาให้กูเป็นแผ่นแล้วกูตบมึงนะ
ขอหอมคุณสักทีได้หรือเปล่า
ไอเนี่ยมันหนูไม่ชอบมันไม่ชอบหน้ามันเพราะมันไม่ใช่แฟนของหนูไม่แฟนแล้วนะ ไอ้นี่มันเสียเวลากับมันเลยแต่งตัวอย่างกับฮกลกซิ่ว มัน
ช่างวิจารณ์ช่างวิเคราะห์ แม่คุณข้างหลังนะ
ไม่เหมือนคนน่ะไม่ชอบมัน
ถ้าเกิดกูไม่เหมือนคนแล้วมึงเหมือนอะไร
ก็กูคือคนสวยคนหนึ่งนะมึงถามเขาที
อย่าเอาใจให้มากอย่าเอาใจให้มาก เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เก็บเสียงไว้มั่ง เล่นอีกหลายงาน
เดินหน้าถอยหลัง3 2 1หันหน้าไปหอมแก้มไม่อนุญาต
จริงเหรอ
จริงดิ
ข้างหลังสักอะไรมาทำไมดวงนั้นน่ะ
อะไร
อ๋อขี้กากนี่หว่า
มึงน่ะมัน
แต่วันนี้นี่ถ้าเกิดว่าเราผิวไม่ค่อยดีใช้ไอ้นี่มาใช้สิซื้อมาใช้
อะไร
สบู่ดีดีสกิน
มึง
ซื้อมาใช้ซื้อมาใช้
เงดีไหวเติ้ล
เออดีไหมดีไหมแต่ถ้าเกิดว่าสบู่เนี่ยมันใช้ไม่ดีจริงๆนะถ้าเกิดถูแล้วมันยังไม่หายนะ
ดีดี ทำไมอ่ะ อ้าว
ซื้อปีเสียมาถูเดี๋ยวก็หาย กูเห็นสรรพคุณเยอะจังเลย รักษาทุกอย่าง
ปีเสียบ้านมึงเลยถูหลังไอ้บ้า
อันนี้พอนับ1 3แล้วหันมาหอมได้เลยนะ
3 2 1
โอ้โห ไอ้เติ้ลไม่ไหวครับท่านผู้ชม
บอกพี่เดี๋ยวนี้พี่กับเธอคงรักกันไม่ได้
พอเห็นหน้าของดำดงก็